สวัสดีครับวันนี้ครับมาตก ปลาช่อนด้วยเหยื่อตับหมูนะครับ สภาพไม้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมได้เอาเลือดอ้อยไปแล้วครับ เหยื่อที่จะตกก็เป็นตับหมูนะครับ นี่ครับเลือดที่อ้อยไว้ บ่ฮู้ว่าที่ได้โตบ่ได้โตครับ ตับหมู ชุบเลือดครับ สีเลย ไปแล้ว เปิดหน้าลอกไว้ครับย่อนไว้ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ต้องรอเบิ่งไปเรื่อยๆครับ จะมีอาการมีสายดึงบ่ดึงสายไปบ่ แต่ที่มีอาการแล้วครับ ตอด ดึงยุบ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 อยู่ครับเมื่อกี้นะครับ บลากมือครับ สายออกไปแล้วครับออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วครับ สายแล่นแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับสายออกไปแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ อู้หลักของงามไหม มาแล้วครับช่อนตัวแรกครับ โดนแล้วครับ นี่ครับ ได้ผลครับ เงียตับครับ โอ้ครับแป๊บเดียวเข้าแล้วครับ ลงไปแป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้นะครับตัวแรกจัดไปแล้วครับ มาเปลี่ยนเงียลงใบไม้อีกครับ ไปแล้ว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 ครับไปแล้วไปแล้วสายลากแล้วอีก โดนแล้วครับโดนอีกแล้วตัวหนึ่งครับ ลากสายไปแล้วครับตัวที่สองครับ โอ้ป่ามีแต่ตัวจ้อยๆเดี๋ยวเอาไปปล่อยอีกบ่อหนึ่งครับ สงสัยมันมีแง่กินครับพร้อมทุกตัวเลย ตอนนี้กะทิย้ายหมายแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ได้ไปสองตัวแล้วมันเงียบครับ ที่ย้ายไปฟังคุณลองเบิ้งครับ นี่ครับ ได้หมายไหมแล้วครับผมที่เอาย้ายจากฟังพูดแล้วครับมาตรงนี้ครับ ขอบปลาหญ้านะครับ ผมมีทำการอ่อยก่อนครับ อ่อยเพื่อเรียก ปลาเข้ามาครับ สาดไปเลยครับเลือดครับ สาดไปจากสองแก้วกันครับ หลังจากที่สาดเลือดไปแล้วก็ ลงเลยครับตับ ครับเปิดหน้าลอกไฟครับย่อนสายไว้ นี่ครับตับหมูหั่นไปเป็นชิ้นนะครับ เกี่ยวตับหมูไปทีครับ โยนไปเลยครับ บ่ต้องใส่ตะกั่วครับ แล้วก็เปิดหน้าลอกไปครับ รอรุ่นครับ ว่าจะมีตัวกินบ่ไม้นี่ครับ ปล่อยสายปล่อยสาย ครับเห็นครับสายกำลังเดินไปครับ ปล่อยมันกลืนกันครับ เข้าแล้วครับเข้าแล้ว วัดอยู่ครับโดดครับโดดครับ ตัวนี้ โอ้ อีกแล้วครับ แต่ละตัวมีตัวจ้อยๆครับถ้าว่าจ้อยเป็นโลปลาตัวนี้ เหยื่อตับหมูนี่มีตัวนี่บ่ผิดหวังครับได้ตัวแน่นอนครับ สามแล้วมือนี่ครับสามแต้มแล้ว แต่ปลามันอ้วนครับ ปลามันผอม เอา ลงไปครับ ลากเขาปลาโอ้ลากเขาปลาละโอ้ยตายละ เมื่อกี้เขากินเขาอยู่ครับกลับมาลากเขาปลาละ ไปฟังนั่นครับเดี๋ยวข้ามไปฟังนู่น โอ้โหคันนี้ครับ เอาอีกแล้วโอ้ คันนี้ก็บ่อยู่ครับ จักที่อยู่บ่อยู่ครับลากเขาป่าไปละเดี๋ยว ไปเบิ่งครับลงไปเบิ่งกัน โอ้ย ลากเขาป่า นะครับอยู่ฝั่งพุ่น ลากขามาฝั่งนี้ จะอยู่หรือจะไป ตามสายเลยครับ โอ้หลุดแล้วครับ ลากพันปลาหยาหลุดครับ ไปกินข้าวแป๊บเดียวนะครับเมื่อกี้นะครับ ง่ายมากไม้ไหมครับตรงนั้นผมลงกวนน้ำครับ นี่ง่ายมากมองนี้ครับเนี่ย สภาพไม้ ก็จะปล่อยไว้นี่แหละครับ แล้วก็จะตกปลานิล ตกปลานิลพร้อมตก ปลา คอพร้อมครับวันนี้ครับ ปลาปล่อยไปเลยครับ ไว้ไป ตองแก้วก่อน โอ้ยลมพัดหนีไปแล้ว จุ่ม ชุบเลือดไหมครับ ที่มีตัวว่าหมายนี่ครับ สายออกแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว สงสัยหน่อยครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ โดนครับ ดูว่า ตัวนี้ตัวงามครับ ตัวนี้ตัวอ้วนครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวนี้บจอยเลยครับ นี่ครับใส่งามๆครับ เกี่ยวครับเงียตับใส่ได้การครับ หลังจากง่ายใหม่มาใหม่ครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ ปล่อยไหลครับปล่อยไหลไปแล้ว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  วัดครับอุ้ยเข้ามา โอ้ปล่อยไหล ปล่อยมันลากโดนพูดครับ ลากเข้าป้านะโอ้ ฟงโดนพูดครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จัดไปครับจอยคักจอยเนี่ยครับปลากระไดโอ้ ตัวน้อยพูดครับ มีแต่หัว ปล่อยครับปล่อยเอา ไป นี่ครับ สรุปผลงานที่ได้ปลาคอครับเหยื่อ ตับหมูครับนี่ครับ เดี๋ยวก็ที่เลือกตัวที่มันจ่อยๆผอมๆเอาไปปล่อยครับ ไปปล่อยลงวัว น่าจะเหลืออยู่แค่ตัวสองตัวนี่แหละครับนอกนั้นผอมหมดเลยครับ เอาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณครับ